สวัสดีค่ะ ดิฉันกรุณา บัวคำศรีขอต้อนรับสู่ Podcast เล่าเรื่องรอบโลก Podcast นี้จะเป็นการสรุปรายการรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีที่เพิ่งจะจบซีซั่น2ไปให้กระชับขึ้นในบรรยากาศใหม่ ขอเชิญทุกท่านออกเดินทางไปพร้อมกันเลยค่ะเมื่อขยะชิ้นหนึ่งถูกทิ้งลงถัง มันไปลงเอยที่ไหน มนุษย์เราสร้างขยะให้แก่โลกเป็นจำนวนมากถึง 2,120 ล้านตันในแต่ละปี มากบ้างน้อยบ้าง ลดหลั่นกันไปตามการบริโภคของประชากรในแต่ละประเทศ การจัดการปัญหาขยะคือหนึ่งในดัชนีชี้วัดด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศนั้นๆ ไม่ว่าจะด้วยวิธีรีไซเคิล เผาหรือฝังกลบ แต่สำหรับบางประเทศ พวกเขาขนขยะข้ามน้ำข้ามทะเลไปทิ้งในดินแดนอื่น โดยเฉพาะในประเทศยากจนหรือประเทศกำลังพัฒนา ทันทีที่ประตูตู้คอนเทนเนอร์เปิดออก ขยะมากมายก็ปรากฏ ขวดพลาสติกจำนวนมหาศาลที่ถูกบี้แบนอัดกันจนแน่น บางขวดร่องรอยของฉลากยังคงหลงเหลือ และข้อความบนฉลากบ่งชี้ว่าขยะเหล่านี้มาจากสถานที่ห่างออกไปไกลคนละซีกโลก จากญี่ปุ่น ออสเตรเลีย หรือไกลกว่านั้น เช่น แคนาดา สหรัฐอเมริกา ทั้งหมดมาลงเอยที่ท่าเรือของเมืองพอร์ตกลัง รัฐสลังงอในประเทศมาเลเซีย เจ้าหน้าที่ทยอยเปิดตู้คอนเทนเนอร์ที่เหลือ ไม่เพียงแค่ขยะพลาสติกเท่านั้นที่ถูกทิ้งข้ามน้ำข้ามทะเล แต่พวกเขายังพบขยะอิเล็กทรอนิกส์จำพวกสายไฟและกล่องกระดาษอีกนับไม่ถ้วน ท่าเรือเมืองพอร์ตกลัง ท่าเรือขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของมาเลเซีย แต่ละปีมีตู้คอนเทนเนอร์มากกว่า 8 ล้านตู้ถูกขนส่งมาที่นี่ ตู้คอนเทนเนอร์ถูกใช้บรรจุสินค้านานาชนิดจากทั่วโลกเพื่อความคล่องตัวและประสิทธิภาพของการขนส่ง แต่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าพวกมันจะถูกสอดไส้ใส่ขยะจำนวนมากไว้ด้วย เดือนพฤษภาคมปี 2019 เหยาบีหยิน รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและสิ่งแวดล้อมของมาเลเซีย ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง จากการตรวจสอบพบว่าตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้ถูกลักลอบนำเข้ามาเลเซียอย่างผิดกฎหมายรวมเป็นจำนวน 450 ตัน และคาดว่าจะยังคงมีขยะจากต่างประเทศแบบนี้อัดแน่นอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์อีกไม่ต่ำกว่า 50 ตู้
We are here to urge
เรามารวมกันที่นี่เพื่อเรียกร้องให้ประเทศพัฒนาแล้วจัดการกับขยะพลาสติกของตนเอง และหยุดส่งขยะข้ามน้ำข้ามทะเลมายังประเทศกำลังพัฒนา ถ้าพวกคุณยังคงส่งขยะมาที่มาเลเซีย เราก็จะส่งกลับไปอย่างไม่ปรานี
การขนส่งขยะเข้ามาทิ้งประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีมากขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาหลังจากจีนซึ่งเป็นประเทศที่รับเอาขยะจากทั่วโลกยุติการนำเข้าขยะจากต่างชาติอย่างเป็นทางการตั้งแต่ต้นปี 2018 เป็นเวลาหลายสิบปีที่จีนมีสถานะเปรียบเสมือนถังขยะใบใหญ่ของโลก จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ 1980 จีนเริ่มนโยบายซื้อขยะจากต่างชาติเพื่อนำมาแปรรูป ที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดคือขยะพลาสติก จีนรับขยะพลาสติกมากถึง70% ของจำนวนขยะพลาสติกทั่วโลก หรือคิดเป็นจำนวนเฉลี่ยมากถึง7ล้านตัน ขยะพลาสติกจำนวนมหาศาลนี้จะถูกนำมารีไซเคิลชุบชีวิตกลายเป็นวัสดุใหม่ที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีน แต่การพัฒนามีข้อแลกเปลี่ยน ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีขยะที่รีไซเคิลไม่ได้ปะปนอยู่ด้วย ขยะเหล่านี้ลงเอยในหลุมฝังกลบและก่อให้เกิดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมตามมามากมาย แต่วันนี้จีนเติบโตเป็นจีนที่พัฒนาจนมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พญามังกรไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าขยะอีกต่อไป มากไปกว่านั้นจีนต้องการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างโหมกระหน่ำในช่วงที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรปเดือดร้อนทันที พวกเขาส่งออกขยะให้จีนมานานหลายปี นั่นทำให้ประเทศพัฒนาเหล่านี้ต้องมองหาสถานที่ใหม่ ไม่เพียงแค่มาเลเซียเท่านั้นที่กำลังรองรับขยะจากต่างชาติ ประเทศอื่นๆในอาเซียนก็เช่นเดียวกัน ขยะเหล่านี้คือส่วนหนึ่งจากขยะจำนวนมโหฬารในตู้คอนเทนเนอร์ 49 ตู้ที่ทางการอินโดนีเซียจะส่งคืนฝรั่งเศสและฮ่องกง เช่นเดียวกันกับฟิลิปปินส์ที่เพิ่งส่งคืนขยะจำนวน 69 ตู้คอนเทนเนอร์ให้กับแคนาดาไป หลังจีนยุติบทบาทนักรีไซเคิลของโลก มีรายงานพบการนำเข้าขยะผิดกฎหมายมากมายในหลายประเทศโดยเฉพาะขยะพลาสติก การนำเข้าขยะทำเงินให้ใครบางคนแต่ในระยะยาวนี่คือระเบิดเวลาที่จะทำลายสิ่งแวดล้อมของประเทศนั้นๆ
We also view the Malaysians
สำหรับเราชาวมาเลเซียที่มีส่วนร่วมนำเข้าขยะเหล่านี้ พวกเขาคือกบฏต่อความมั่นคงยั่งยืนของประเทศ พวกเขาควรหยุดการกระทำนี้และเข้ารับโทษตามกฎหมาย
And therefore they should be stopped and brought to justice.
โรงงานรีไซเคิลขยะในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐกำลังรวบรวมเอาขยะจากบ้านเรือน คัดแยกประเภทและอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ก่อนหน้านี้ขยะที่ถูกอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้จะถูกส่งไปขายในต่างประเทศรวมถึงจีน น้ำหนัก 1 ตันขายได้ในราคา 90 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 2,750 บาท แต่วันนี้แม้จะขายในราคาต่ำสุดๆ ก็ไม่มีใครรับซื้อ นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบรรดาโรงงานรีไซเคิลในหลายประเทศ หลังจีนประกาศยุติการนำเข้าขยะ ก้อนขยะทรงลูกบาศก์จำนวนมากมาย ต้องนอนสงบนิ่งอยู่ภายในโรงเก็บ ข้อมูลจากสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐระบุว่า ชาวอเมริกันผลิตขยะราว 2.6 กิโลกรัมต่อวัน เมื่อจำนวนของขยะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดโรงงานต้องตัดสินใจฝังกลบ ไม่ว่าพวกมันจะรีไซเคิลได้หรือไม่ก็ตาม ถ้าไม่ฝังกลบ โรงงานเหล่านี้ต้องหาผู้รับรายใหม่ หลังจีนยุติบทบาทถังขยะโลก บางประเทศเช่นอินเดีย ใช้โอกาสนี้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการรีไซเคิลขยะต่างชาติแทน แต่ด้วยศักยภาพแรงงานและเทคโนโลยีที่ด้อยกว่า ทุกวันนี้ยังไม่มีใครรับเอาขยะจำนวนครึ่งโลกมากองไว้ที่ตนเองได้เท่ากับที่จีนเคยทำ นโยบายเพื่อสิ่งแวดล้อมของจีนในอนาคต นอกจากจะกระทบต่อธุรกิจรีไซเคิลขยะในหลายประเทศแล้ว ยังส่งผลต่อธุรกิจในจีนเองด้วย เมื่อไม่อาจนำขยะเข้าประเทศได้อีกต่อไป ผู้ประกอบการชาวจีนจำนวนมากแก้ปัญหาด้วยการย้ายธุรกิจรีไซเคิลขยะไปต่างประเทศที่มีช่องทางกฎหมายให้หลีกหนี ห่างจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราว 60 กิโลเมตร ที่นี่คือเจนจารอม สถานที่ตั้งของโรงงานรีไซเคิลพลาสติกผิดกฎหมาย ซึ่งเกือบทั้งหมดมีเจ้าของเป็นชาวจีน การรีไซเคิลพลาสติกที่นี่ทำแบบผิดหลักการและผิดวิธี การผุดขึ้นของโรงงานรีไซเคิลจึงไม่ได้ช่วยสิ่งแวดล้อม แต่คือการซ้ำเติม ภูเขาขยะกองตัวหลายร้อยหลายพันตันกลายมาเป็นทิวทัศน์ใหม่ ชาวบ้านเริ่มทนไม่ได้กับกลิ่นเหม็นของสารเคมีที่พวกเขาเชื่อกันว่าเกิดจากการเผาพลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้ แม้ทางโรงงานจะอ้างว่าเป็นกลิ่นจากกระบวนการแปรรูปก็ตาม
It's a illegal factory nearby our community, less than 1.
นี่คือโรงงานรีไซเคิลขยะผิดกฎหมายที่ตั้งใกล้ชุมชนของเรา มันห่างออกไปไม่ถึงกิโล
We found those waste
ทั้งหมดนี้คือขยะพลาสติก และพวกมันมาจากประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร สวิตเซอร์แลนด์ และญี่ปุ่น เจ้าของโรงงานเหล่านี้เอาขยะที่รีไซเคิลไม่ได้มาทิ้งกองไว้ จากนั้นพวกเขาก็เผาขยะที่หลังโรงงาน ก่อให้เกิดควันพิษทำลายสุขภาพชาวบ้าน
So those toxic fume actually already caused a lot of health problem to our residents.
ทำไมการรีไซเคิลไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาขยะพลาสติก ทุกวันนี้มีขยะพลาสติกเพียง9%เท่านั้นที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ หลายคนเข้าใจว่าเมื่อทิ้งขยะพลาสติกลงในถังรีไซเคิล มันจะถูกนำไปหลอมเป็นพลาสติกชิ้นใหม่ แต่ความจริงแล้วขยะเหล่านั้นจะลงเอยในหลุมฝังกลบในทะเลหรือในตู้คอนเทนเนอร์ แตกต่างจากโลหะหรือแก้วที่หลอมใหม่ได้ มีพลาสติกเพียง 2 จากทั้งหมด 7 ประเภท ที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิลเท่านั้น ที่สามารถหลอมเป็นเม็ดพลาสติกเพื่อขึ้นรูปวัสดุใหม่ได้ เมื่อขยะเดินทางไปถึงโรงงานรีไซเคิล มันจะถูกคัดแยกตามประเภทของวัสดุการผลิต เตรียมส่งต่อให้แก่ลูกค้าที่รับซื้อ แต่พลาสติกคือความซับซ้อน เพราะขยะพลาสติกบางชิ้นประกอบขึ้นจากโพลิเมอร์หลายประเภท นั่นทำให้ยากต่อกระบวนการคัดแยกไม่ว่าจะโดยคนหรือเครื่องจักร
Because the recycling facilities currently don't have a way to separate those materials out into their different types of plastic.
ในความเป็นจริงแล้ว โรงงานรีไซเคิลไม่ได้มีความ สามารถมากพอที่จะ แยกประเภทของพลาสติกที่แตก ต่างกันได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวก
So that's why it comes to a landfill, because there's really not, it's not economical to separate it out,
มันจึงถูกฝังกลบ เพราะการแยก ประเภทต้องใช้ค่า ใช้จ่ายจำนวน มาก
or the markups are marginal.
และหากแยกแล้วก็ยากจะหาผู้รับซื้อ
ขยะพลาสติกที่ไม่อาจระบุประเภทของโพลิเมอร์ได้ชัดเจนจะไม่ถูกนำไปรีไซเคิล แต่ที่มาของมันไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้ทุกวันนี้มีพลาสติกเพียงน้อยนิดเท่านั้นที่รีไซเคิลได้ ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าต้องล้างขยะหากต้องการให้มันฟื้นคืนชีพใหม่โดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม ขยะเหล่านี้ปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีและสิ่งสกปรกไม่อาจให้รีไซเคิลได้เช่นกัน มากไปกว่านั้นพลาสติกไม่เหมือนวัสดุอื่นตรงที่มันเสื่อมคุณภาพลงเรื่อยๆนั่นทำให้ขยะรอรีไซเคิลจำนวนมากในท้ายที่สุดแล้วเมื่อถูกทิ้งเป็นเวลานานพวกมันจะไม่ถูกนำไปหลอมใหม่เพราะคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐาน ประกอบกับต้นทุนในการผลิตพลาสติกเองที่ถูกกว่ากระบวนการรีไซเคิล ส่งผลให้ทุกวันนี้โลกท่วมท้นไปด้วยขยะพลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้และไม่อาจทราบได้ว่าเมื่อไหร่จึงจะย่อยสลาย
Plastic waste.
ขยะพลาสติกคือปัญหาของโลก
Problem.
และเรากำลังฆ่าตัวเอง
We are killing ourselves by using too many
ด้วยการ ใช้พลาสติกมากมาย
plastic. We too depend on plastic.
เราขาดพลาสติกไม่ได้
Please
ดังนั้น
manage and handle your own trash.
ได้โปรด จัดการขยะของคุณเอง
Don't
อย่าเอามาทิ้งที่ประเทศของเรา
ธุรกิจการซื้อขายขยะจากประเทศพัฒนาดำเนินมานานแล้วและช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของหลายประเทศที่กำลังพัฒนา แต่ในอีกมุมหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากที่แปะป้ายว่าขยะรีไซเคิล เมื่อเปิดออกมาแล้วกลับไม่ใช่ขยะที่รีไซเคิลได้ ขยะเหล่านี้เดินทางเข้าประเทศทั้งแบบถูกและผิดกฎหมาย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรในท้ายที่สุดมันคือภาระที่ทิ้งไว้กับประเทศนั้นๆ มาเลเซียเร่งแก้ปัญหาด้วยการยกเลิกใบอนุญาตนำเข้าขยะจากต่างประเทศ ตามมาด้วยการปิดโรงงานรีไซเคิลผิดกฎหมายจำนวนหลายแห่ง นโยบายเหล่านี้ช่วยป้องกันการไหลบ่าของขยะจากต่างชาติ แต่ในที่สุดขยะก็จะถูกเคลื่อนย้ายไปสู่แหล่งใหม่ อาจเป็นที่ประเทศไหนประเทศหนึ่งที่มีค่าแรงต่ำและข้อกฎหมายหละหลวมเช่นกัน มนุษย์และขยะอยู่คู่กันมานานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ขยะของบรรพบุรุษเรามีหน้าตาต่างจากขยะในปัจจุบัน และไม่ได้มีหลากหลายชนิดเท่าทุกวันนี้ ขยะจากโลกโบราณมีเพียงเศษเถ้าถ่านจากกองไฟ เศษไม้ เศษกระดูก และพืชผักทั้งหมดล้วนย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ข้ามเวลามาหลายร้อยหลายพันปี ข้าวของใหม่ๆถูกประดิษฐ์ขึ้น โลกท่วมท้นไปด้วยขยะมากมายที่สร้างขึ้นจากกระดาษ ไม้ เหล็ก และแก้ว แต่ไม่มีขยะไหนอีกแล้วที่จะคงทนถาวรได้เท่ากับพลาสติก ความคงทนและเบาบางของมันปฏิวัติวิถีชีวิตมนุษย์ให้เข้าสู่ยุคใหม่ ขวดน้ำพลาสติกช่วยให้ผู้คนในพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงน้ำสะอาด หีบห่อพลาสติกช่วยรักษาความสดใหม่ของอาหาร จากจุดเริ่มต้นในอุตสาหกรรมพลาสติกก้าวเข้าสู่วงการอื่น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ทุกวันนี้ชิ้นส่วนของพลาสติกพบได้ตั้งแต่ในอวัยวะเทียมไปจนถึงยานอวกาศ แต่ท่ามกลางสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมใหม่ๆมากมายที่ต่อยอดขึ้นจากพลาสติก มีประเด็นที่ใครหลายคนอาจหลงลืม เมื่อสิ้นสุดการใช้งานแล้วพลาสติกเหล่านี้ไปลงเอยที่ไหน พลาสติกเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของโพลิเมอร์ที่ประกอบด้วยห่วงโซ่ของโมเลกุลที่ร้อยเรียงกันอย่างทนทาน นั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์ไม่อาจทราบได้ว่าต้องใช้ระยะเวลาเท่าใดกว่าพลาสติกจะสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ การคาดการณ์มีตั้งแต่ 500 ปีไปจนถึงตลอดกาล เมื่อพลาสติกชิ้นหนึ่งถูกทิ้ง น้ำ ลมและแสงแดดจะทำปฏิกิริยาให้คุณภาพของพลาสติกด้อยลงจนเปราะแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เศษพลาสติกเหล่านี้คือยอดภูเขาน้ำแข็งของเศษพลาสติกจำนวนมหาศาลที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา และขณะนี้กำลังกระจัดกระจายไปตามแม่น้ำและมหาสมุทรทั่วโลก
The problem is, of course, these plastics are breaking down.
ปัญหาก็คือเมื่อพลาสติกแตกตัว เศษเล็กเศษน้อยของมันจะเข้าไปสะสมอยู่ในระบบย่อยอาหารของสัตว์น้ำครับ แม้แต่ปลาที่เราบริโภค เมื่อพลาสติกแตกออก สารเคมีที่ใช้ในกระบวนการผลิตก็จะออกมาด้วย สารเหล่านี้มีผลกระทบต่อฮอร์โมนในมนุษย์
หลังมีรายงานพบตู้คอนเทนเนอร์ที่อัดแน่นไปด้วยขยะบ่อยครั้งในกลุ่มประเทศอาเซียน ในที่สุดรัฐบาลกว่า 180 ประเทศทั่วโลก ตัดสินใจเพิ่มประเด็นขยะพลาสติก ลงในอนุสัญญาบาเซล อนุสัญญาที่ควบคุมการนำเข้าส่งออกขยะระหว่างประเทศ ปกติแล้วอนุสัญญาดังกล่าวให้ความสำคัญเกี่ยวกับของเสียอันตราย และสารพิษจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ แต่มาวันนี้หลายฝ่ายประจักษ์แล้วว่าท่ามกลางโลกที่กำลังท่วมท้นไปด้วยขยะพลาสติก นี่คือวาระเร่งด่วนที่สุด
Basel Convention is right now the only
อนุสัญญาบาเซลเป็นเครื่องมือทางกฎหมายเพียงอย่างเดียว ที่จัดการกับการนำเข้า การขนส่งขยะระหว่างประเทศ ในอนุสัญญามีหลักการและบทลงโทษมากมาย ที่สามารถใช้กับประเด็นขยะพลาสติกได้ โดยเฉพาะการทิ้งขยะผิดกฎหมายทางทะเล หรือการนำเข้าขยะพลาสติก มากกว่านั้นคือการหาวิธีจัดการกับวิกฤตนี้อย่างยั่งยืนครับ
Sustainably manage.
ภายใต้ข้อกำหนดใหม่ ประเทศกำลังพัฒนาสามารถปฏิเสธการรับขยะได้ หากไม่มั่นใจว่าขยะในตู้คอนเทนเนอร์ที่รับมานั้นมีคุณภาพพอที่จะรีไซเคิลหรือไม่ แต่หนทางดีที่สุดในการต่อสู้กับวิกฤตขยะพลาสติกที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไม่ใช่แค่รีไซเคิล หากคือการลดปริมาณการใช้และก่อขยะให้น้อยที่สุด ถุงพลาสติก หลอดน้ำ ขวดน้ำ เหล่านี้คือความสะดวกสบายที่กลายมาเป็นนิสัยท่ามกลางอัตราการรีไซเคิลที่ยังต่ำ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์พยายามพัฒนาวัสดุใหม่ๆ ตลอดจนพลาสติกที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ด้วยความหวังว่าจะทดแทนได้ แต่ทั้งหมดนี้เทียบไม่ได้กับพลังการเปลี่ยนแปลงของผู้คน หลังจีนยุติบทบาทถังขยะโลก นี่คือสัญญาณเตือนสติให้นานาชาติรับผิดชอบขยะของตนเอง แต่ภาพของกองขยะที่เดินทางข้ามซีกโลกสะท้อนความไม่รับผิดชอบของหลายประเทศที่เป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อม เมื่อขยะชิ้นหนึ่งถูกทิ้งลงถัง นั่นไม่ใช่จุดจบ แท้จริงแล้วเส้นทางของมันเพิ่งจะเริ่มต้น จะด้วยวิธีการกำจัดแบบใด ขยะทุกชิ้นมีต้นทุนและราคาที่ต้องจ่าย มากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่มันก่อ เป็นผลกระทบที่ไม่เลือกพรมแดน แต่เชื่อมโยงทั่วถึงทั้งโลกขยะในมือจะทิ้งที่ไหน ล้วนคือมหาสมุทรผืนเดียวกัน